สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับรายการศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างนี้นะคะช่วงปีที่ผ่านๆมาค่ะเราจะเห็นกิจกรรมหนึ่งนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมทางศาสนาที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือการสวดมนต์ข้ามปีค่ะศิลป์สโมสรวันนี้นะคะเราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่าการสวดมนต์ข้ามปีนั้นได้ประโยชน์อย่างไรที่สำคัญค่ะจะแตกต่างจากการสวดมนต์หากเราทำเป็นประจำอยู่ในทุกๆวันหรือไม่นะคะศิลป์สโมสรวันนี้ค่ะนมัสการพระมหาสมปองตาลปุตโตค่ะ
อ๋อ
สวัสดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะแล้วก็อธิบดีกรมศิลปากรค่ะคุณสาวัฒน์แน่นหนาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามท่านรัฐมนตรีนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆปีมานี้เห็นเป็นกระแสเลยค่ะว่าคนสนใจเรื่องการสวดมนต์ข้ามปีเป็นอย่างมากท่านคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอะไรอะคะ
ครับใช่ ใช่ คือในเรื่องของปีใหม่เนี่ยปกติในปีใหม่สากลเขาก็จะร่วมเฉลิมฉลองกันทั่วโลกเราจะเห็นภาพถ่ายทอดสดทั่วโลกอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าที่ไหนมีการจัดกิจกรรมแบบไหนอย่างไรและเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการบันเทิงนะฮะหรือกิจกรรมต่างๆแต่ เป้าหมายก็คือเพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีความสุขได้ร่วมกันในการเฉลิมฉลองในส่วนของทางประเทศไทยก็เช่นเดียวกันเนี่ยในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็มีจัดทั้งจัดกิจกรรมบันเทิงแล้วก็มีการจัดกิจกรรมทางศาสนา นะครับอย่างเช่นในส่วนของเรื่องการที่เราเรียกกันติดปากว่าสวดมนต์ข้ามปีนะซึ่งเราใช้กันว่า ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะและปีที่แล้วเนี่ยมีผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยตามวัดต่างๆศาสนาต่างๆเนี่ยประมาณ 800,000 กว่าคนนะฮะ 800,000 กว่าคนซึ่งถือว่า
คนสนใจมาก
คนสนใจมากนะฮะแล้วก็ได้มีการพูดถึงมากในปีนี้เนี่ย ก็จึงเป็นในส่วนของเรื่องเราร่วมกันทั้งหมด4ศาสนา นะก็เป็นส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธและวิถีธรรม นะครับซึ่งก็จะทำให้ประชาชนในทุกๆหมู่เหล่าในทุกๆศาสนาเนี่ยได้เข้ามาในเรื่องของการสวดมนต์ขอพร นะฮะแล้วก็ประกอบศาสนกิจเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ ซึ่งก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่จะทำให้เกิดความร่วมมือนะฮะความสามัคคีแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ร่วมกันในประชาชนทุกหมู่เหล่าซึ่งตรงนี้เองก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
งานสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยหรือว่าเป็นการขอพรข้ามปีในทุกศาสนาที่จะจัดขึ้นในปีนี้เนี่ยนะจึงเป็นกิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจนะครับและในเรื่องของการสวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่ในแต่ละศาสนาเนี่ยในเรื่องบทสวดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต่างก็ถือว่าเป็นความเป็นมงคลนะฮะความเป็นที่ได้รับในสิ่งที่ดีนะฮะในชีวิตนะฮะในการใช้ชีวิตหรือว่าในเรื่องต่างๆด้วยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในกระแสที่ได้รับการ ตอบรับอย่างดีมากนะครับเพราะว่ามีสองมิติ
อืม
เรื่องบันเทิงก็ว่ากันไปบางคนไปบันเทิงเสร็จก็มาสวดมนต์ต่อนะครับก็ถือว่าได้ทั้งสองส่วนนะฮะแต่สิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยถือว่า ก็เป็นการสร้างกระแสหรือเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยได้มาเข้าร่วมในกิจกรรมดีๆอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับในเทศกาลปีใหม่
ค่ะพระคุณเจ้าคะในปัจจุบันเรียกได้ว่าเกือบทุกวัดเลยที่มีวัดร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีการสวดมนต์ข้ามปีจะได้ผลหรือมีประโยชน์มากกว่าเราสวดมนต์ในทุกๆวันหรือไม่ยังไงคะ
จริงๆมีการส่งเสริมศีลสมาธิปัญญาอยู่นะเวลาเราสวดมนต์เนี่ยเรามีจิตใจอยู่กับบทสวดมนต์เราได้คิดแต่เรื่องดีๆนะคิดว่าจะสวดบทไหนต่อคิดแต่เรื่องดีๆกับทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นเพราะว่าเวลาสวดมนต์ก็จะมีทั้งแผ่เมตตามีบทสวดที่ดีมีประโยชน์เท่านั้นเลยนะให้หายจากทุกข์จากโศกโรคภัยไข้เจ็บชีวิตเจริญรุ่งเรืองไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเวลาเราสวดมนต์นี้จิตใจเราดีในแง่ของทางการแพทย์ถ้าจิตใจเราดีร่างกายเราก็จะดีไปด้วยงั้นเวลาเราสวดมนต์จิตใจดีมีสมาธิปัญญามันก็จะเกิดทบทวนปีที่ผ่านมามีอะไรเดือดเนื้อร้อนใจตัวเองต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนมันจะมีจังหวะที่ทั้งให้นั่งสมาธิอันนี้เวลาเราลืมตาเราจะเห็นคนอื่นคนนั้นไม่ดีตรงนั้นไม่ดีตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราหลับตาเนี่ยเราจะเห็นตัวเองพิจารณาตัวเองก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ทบทวนตัวเองทีนี้ไม่เฉพาะตัวเองละพอปีใหม่เนี่ยเราควรจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่นรอบข้างงั้นเวลาแผ่เมตตาเนี่ยเราจะเน้นว่าให้เพื่อนร่วมโลกให้ นะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยนะมีความสุขหมดเวรหมดกรรมหมดภัยไม่เบียดเบียนกันสิ่งนี้สั่งสมบ่อยๆเนี่ยถ้าเราแผ่เมตตาบ่อยๆนะสวดมนต์บ่อยๆเราจะไม่อยากทำร้ายคนอื่นแล้วล่ะ เพราะเมตตาแปลว่าความรักเราแผ่ความรักให้คนอื่นบ่อยๆฉะนั้นเวลาเราสวดมนต์ตรงนี้นอกจากเราได้มีศีลแล้วพระธรรมก็จะมีรับศีลก่อนนะมีสมาธิเกิดปัญญาแล้วแถมยังแผ่เมตตาแผ่ความรัก พร้อมที่ปี 2556 ปีใหม่เราจะได้ก้าวหน้าไปพร้อมกับไม่เฉพาะประเทศไทยซะแล้วสิ67 ล้านคนต่อไปจะเป็นประเทศอาเซียนไปเป็น600 ล้านคนหรือแม้กระทั่งทั่วโลก 7,000 ล้านคนอย่างเงี้ยถ้าเราแผ่ความรักให้ทุกเชื้อชาติศาสนาไม่รังแกกันแล้วไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วมันก็มีแต่ความเจริญเกิดขึ้นฉะนั้นบทสวดมนต์ประเด็นคือเป็นจุดเริ่มที่เราเริ่มตรงนี้ที่เราเริ่มสวดมนต์ข้ามปีเพราะบางคนก็อาจจะไม่เคยได้สวดมนต์รู้สึกเป็นเรื่องที่เชยคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาที่ไหนได้จริงๆแล้วดารานะคนมีชื่อเสียง ก็ก่อให้เกิดกระแสมากมายซึ่งอาตมาถือว่าเป็นกระแสที่ดีกระแสเนี่ยถ้าเป็นกระแสที่ดีเนี่ยอยากให้มีกระแสเยอะๆมากๆเหมือนน้ำที่ไหลไปให้เป็นกระแสที่ไหลไปไหลไปไหนก็สงบร่มเย็นเอาวัดนี้ก็สวดวัดนั้นก็สวดคนนั้นก็ไปคนนี้ก็ไปเอ๊ะเข้าไปใน Facebook คนนั้นก็ไปสวดมนต์ข้ามปีดาราเขาก็ไปเอาไม่เชยแล้วนี่งั้นเราไม่ไปนี่เราเชยแล้วนะงั้นเราต้องไปสวดมนต์ข้ามปีจิตใจเราจะได้เยอะก็เริ่มที่จะเข้าใกล้วัด แล้วส่วนมากก็ไม่ได้สวดมนต์อย่างเดียวอีกละก็มีทั้งฟังเทศน์ฟังธรรมก็จะได้ข้อคิดบางทีสักประโยคนึงอย่างเงี้ยบางคนกำลังท้อเลยปีเก่ากำลังจะหงอยเหงาเดี๋ยวจะเป็นโรคซึมเศร้ากันอยู่แล้วเนี่ยพอเจอสักประโยคคนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้พระเทศมาสักประโยคสองประโยค
ก็โดนพระคุณเจ้า
กำลังจะทะเลาะเบาะแว้งกันสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ของคณะนำความสุขมาให้ฟังแล้วก็จะไปทะเลาะกันทำไมนะรักกันดีกว่าก็จะเกิดเป็น ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นทีนี้ยิ่งแผ่ยิ่งเกิดกระแสเป็นหลายแสนเป็นล้านคนอะไรเงี้ยมากขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆในการสวดมนต์ข้ามปีนี่คือ ประโยชน์ที่แท้จริงที่เกิดขึ้น
พระคุณเจ้าคะปฏิเสธไม่ได้ว่าบางครั้งในเวลาทำบุญก็แอบหวังผลอยู่เหมือนกันคือนอกจากอยากให้หมดทุกข์ด้วยก็หวังผลไปถึงปีหน้าด้วยว่าถ้าสวดข้ามปีเนี่ยจะทำให้ปีหน้าเป็นปีที่ดี เป็นไปได้ไหมพระคุณเจ้าคะถ้าเกิดว่าปีที่ผ่านมาไม่ได้สวดมนต์เลย ตั้งใจวันเดียวนั่นแหละวันข้ามปี จะมีผลดีหรือไม่คะพระคุณเจ้า